ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการเปลี่ยนไฟล์ภาพ เปลี่ยนชื่อไฟล์ภาพนะครับ เพื่อให้ มีผล ในการค้นหาจาก Google นะครับ ในทางที่ดีขึ้น นะครับ เพราะว่า รูปที่เราโหลดมาจาก LINE นะครับ ที่ทางทีมงานส่งให้เนี่ยนะฮะ เวลาเราโหลดเสร็จนะครับ เวลามันบันทึกลงในเครื่องนะครับ มันก็จะเป็น ชื่อไฟล์นะครับ ลองดูครับ ภาพนี้ โอเคครับ สมมุติว่ารูปภาพนี้ครับ สมมุติว่าเราจะ โหลดลงเครื่องนะครับ จาก LINE นะครับ เราเอารูปภาพจากทีมงานที่เราส่งเข้ามา อันนี้เราบันทึกแล้วนะครับ พอบันทึกแล้วเราลองไปดูว่าชื่อรูปนี้มันจะเป็นชื่ออะไรนะครับ โอเค รูปนี้ครับเป็นรูปที่ เราโหลดเข้ามาเมื่อตะกี้นะครับ ลองแตะดูรายละเอียดนะครับ ชื่อไฟล์ภาพก็จะเป็น ตัวเลขแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้ตัวเลขแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะไม่ เป็นผลดีต่อการค้นหาใน Google นะครับ เราก็เลยมา เปลี่ยนไฟล์ภาพนะครับ ให้เป็นชื่อเดียวกับสินค้าของเรานะครับ โอเคนะครับ โทรศัพท์ที่ผมได้ทดลองทำอยู่นี้ก็คือเป็น Android นะครับ เป็น Realme นะครับ ซึ่งโทรศัพท์บางท่านอาจจะมีโปรแกรมที่เปลี่ยนไฟล์ภาพจาก ในแกลเลอรี่เลยก็ได้นะแต่ของผมต้องเข้าไปที่โปรแกรม จัดการไฟล์นะครับ คลิกเข้าไปที่โปรแกรมจัดการไฟล์ หลังจากนั้นเราก็เลือก รูปภาพที่เราจะทำการแก้นะครับ มีเคล็ดลับนิดนึงนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนชื่อภาพนะครับ เราควรตั้งโฟลเดอร์นะครับ ให้เราจำได้ว่า โอเค รูปเราเนี้ยเราเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ มันจะได้ไม่สับสนกับรูปที่เราไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ รูปที่ผมตั้งชื่อแล้วก็อย่างเช่น นี่ครับ รูปตัวนี้นะฮะ กับรูปน้ำมันรำข้าว ซึ่งจริงๆแล้วน้ำมันรำข้าวตัวนี้ยังไม่เปลี่ยนชื่อ แต่เราตั้งโฟลเดอร์ไว้ก่อน แล้วเราก็เข้าไปเปลี่ยนชื่อทีหลัง โอเคครับ เราตั้งชื่อเลยนะ เราเลือกรูปที่เราจะตั้งชื่อนะ เรากดแชร์เข้าไป แล้วก็กดเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ เนี่ยไฟล์เดิมมันเป็นชื่อแบบนี้นะครับ เราเปลี่ยนเป็นชื่อ โอเคนะครับ เป็นน้ำมันรำข้าวนะครับ หลังจากนั้นเราก็บันทึกเลย แล้วเราก็เปลี่ยนรูปที่2คือรูปที่เราเอามาในโฟลเดอร์นี้เราต้องเปลี่ยนให้หมดนะครับ ไม่งั้นเราจะสับสนนะครับว่า เปลี่ยนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ทีนี้ รูปที่2เราจะตั้งชื่อว่ายังไงครับ ผมก็ใส่ไปเลยน้ำมันรำข้าว2นะครับ รูปที่3ผมก็ ใส่ไปเลยว่าน้ำมันรำข้าว3ซึ่งชื่อแบบนี้ยังดีกว่าชื่อที่เป็นตัวเลขนะครับ โอเคนะครับเนี่ยเราเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ พอเปลี่ยนแล้วเราก็เอารูปเหล่านี้ไปโพสต์ ใน Facebook นะครับ ใน Shopee ในร้านค้าออนไลน์ในเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็จะทำให้ผลการค้นหาระบบ Google ของเรานั้นดีขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับคลิปการเปลี่ยนชื่อเพื่อการค้นหาที่ดีขึ้นก็ ทำกันได้ง่าย ๆนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดี เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ